ถือว่าเป็นงานสำคัญก็คือทีมงานของตำรวจทางหลวงนะครับที่นี่นะครับ
อ๋ออันนี้ถุงใช่ไหม ได้นำถุงนะครับได้นำถุงผ้ามาแจกนะครับ
นะครับกระจายกันไปตามสู่ต้นไม้หน่อยแต่นี่ครับ คุณป้านะคุณป้าเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะอยู่ใกล้นี่กลับไปกลับไปก่อนครับกลับ
ในสถานการณ์นะครับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
กับผู้นำท้องถิ่นท้องที่จัดทำโครงการ
นะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับและหลายๆคนที่อยู่ณที่นี้ นะครับในการจัดเตรียมสถานที่ในการจัดวางอะไรต่างๆท่านและครอบครัวนะครับได้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน
นี่สองไมค์เลย ท่านผอ.ครับถ้าท่านผอ.จะประชาสัมพันธ์นะฮะทางด้านนี้ไมค์ว่างแล้วนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผอ.ท่านเสียงดังผมเองเสียงไม่ค่อยดังไม่มีคนกลัวหรอก ก็ เปิดป้ายโครงการนะครับที่ตำรวจทางหลวงของเราครับนี่ครับป้ายของเราให้ เปิดป้ายโครงการนะครับที่ตำรวจทางหลวงของเราครับนี่ครับป้ายของเราไฮเทคนะครับต้องใช้มือครับระบบสัมผัสนะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านครับบันทึกภาพด้านหน้าป้ายโครงการเลยนะครับท่าน นายอำเภอด่าน
ช่วยจัดหน่อยครับเดี๋ยวนี้ช่วยจัดหน่อยถ้ายืนห่างอย่างนี้
แยกแถวนะครับ ไม่เห็นหน้ากำนันตีคงติดภารกิจนะครับขอขอกราบขอบพระคุณท่าน ถ้าพร้อมแล้วนะครับอาจารย์ตำบลวังคัน แล้วก็ท่านกำนัน เจ๊กำลังอำทอง แล้วก็พี่ชายใหญ่ฮะ พี่ รองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านทุกคนเลย ภูมิพระอุดมพงศ์ครับอุดมพงศ์ ขอบคุณนะ นั่นมีถุงก็ไม่ไม่ใส่ถุงซะด้วยหอบเอาอะไรงั้นใส่งั้นแหละ เออถุงก็มีภาพนะครับ ก็อย่างที่ท่านนายอำเภอว่านะครับบอกกาดอย่าตกกาดอย่าตกปทุมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้างขอบคุณท่านสจจะกู้เนี่ยอะไรเขาเป็นคนค้ำส่วนตากล้องใหญ่ของเรานั้นคนขาวอันนั้นคนขาว ขนาดมาจับอึ่งที่ภูข่อยเนี่ยผมบ้านผมแท้ๆผมยัง ไม่เกินสี่ทุ่มต้องรีบ อย่ามาหัวเราะ คุณท่านผู้ใหญ่สมภารภูคังผู้ใหญ่หมู่สี่บ้านหนองแจ้งขอบคุณไร่สปริญญา เจ้าหน้าที่ อย่ามาหัวเราะ อาประชาสัมพันธ์ครับ การโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทั้งห้วยขมิ้นและวังคันด่านช้างนะครับท่านพันตำรวจเอกนิวัฒน์มาตราขอบคุณท่านรองระวังรถนะลูกนะครับระวังรถนะครับเดินเดินต้องระวังรถนะ การโควิดบ้านเรานั้นรุนแรงพอสมควรนะครับกว่าจะ มา ถึงท่านรอง วีระนรภักดีฮะ ทุกงานนะท่านรองจะต้องมีแล้วกลับเลยครับ รอลูกรอหลานหรือว่ารอญาติก็ให้ไปรอที่รถเลยนะครับ เพื่อจะได้กระจายมวลชนตรงนี้ออกไปนะครับ แต่เข้ามาดูดูจุดมาที่พื้นนะครับดูจุดมาที่พื้นลูกนะครับเอาใครขานะครับเลขา นายกสโมสรไลออนครับคุณบุญพาอุดมพงศ์อุดมพงศ์ครับอุดมพงศ์ ขอบคุณท่านสอบตยุพาพรเกิดแก้วสอบตหนองขโมงครับขอบคุณท่านสอบตสำลีสุนทรวิภาส ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ชยาอ้นนาขอบคุณชมรมปั่นชิวๆด่านช้าง
ก็เดี๋ยวนี้มันก็ร้อนอยู่แล้ว
ขอบคุณท่าน
จ้า
ร้อยตำรวจเอกธีรเสนแจกกันไปเรื่อยๆนะฮะแจกกันไปเรื่อยๆทั้งวันยังแจกได้ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ถ้าถ้ารอเพื่อนอยู่ก็ให้ไปรอที่รถเลยนะครับแล้วก็ท่านที่มารถส่วนตัวกลับได้เลยครับไม่ต้องมาดูนะครับกลับได้เลย